กินไอติม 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 สองพ่อแม่นี่ รุ่นลูกหัวซักหัวขวมหัวฟู แน่นอนหัวจะตื่นอีก แม่
Va? Fem?
ไอติม ทางกาวาซีทูน eller limon. Som galun och som gula. กด ไอติมใส่บักนาว ยำไปแล้วสมๆหวานๆ พ่อใหญ่ก็กินกาแฟไปหน่อยขอกาแฟจากพ่อใหญ่หน่อยนึง เมื่อย อดนอนหมดคืน จนฮอดมื้อเช้านี่เคลียร์กับอีบีบีแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่ติดต่อกับบ่ได้สงสัยไสหัว หลังจากเฮ็ดวีซ่าแล้วเรียบร้อยจ่ายหยังแล้วเรียบร้อย พ้อหมู่แล้วก็สิสังสรรค์อยู่กับหมู่อยากอยู่นำหมู่นั่นล่ะจั่งปิดโทรศัพท์แม่แม่คิดว่า พ่อใหญ่สัว เป็นจั่งใดผ่านบ่ เสียเงินเท่าใดหยังจั่งใดก็ได้เว้าให้เพิ่นฟังแล้วเมื่อกี้ งั้นก็ปล่อยเขามั่งว่าซั่นเพิ่นน่ะ เขาคงรู้ตัวเราก็ต้องกลับบ้าน โหโยข้อยก็ห่วงลูกเนาะ แดดดีดีมื้อนี้ ไก่เวลา พอเตาอมมาแวะ ฟีนแวะเด้
Ja.
Snart kan putta grönsak บอกเพิ่นว่าอากาศดีๆใกล้แล้วก็สิได้ปลูกผักแล้วว่าเฮ้อ Idag hon har hon som jag linga sin henne i Sandviken som hon hjälper Peter. Nej, du vet vad jag göra vad är nu? Nej. Nu jag put down grönsak i balkongen. Hä? Vad ska jag göra såna? Ja, nu. Hon har göra put down grönsak i kartong som vi i balkong.
Mm.
Hon göra ใครก็เลยสอบ บอกว่าโทรไปหาพี่ที่ไปเยี่ยมเพิ่นน่ะ โทรไปคุยนำเพิ่นเรื่องลูกว่าเรียบร้อยแล้วพี่ เธอว่าเอ่ยน้อยเธอไทยสิคนโคราชเนาะเพิ่นเว้าไทย กินไอศครีมกับกาแฟเข้ากันดีค่ะ อืม ลืมแคล
This ice cream think good, not
ดิวกด ลูกติกอมลูกตะเลหมอนนั่นละซีทรุนนะโซ
Mm. Citron.
อืม Och känn någonting som socker.
Ja.
เพิ่นถามว่าแม่ใหญ่มักบ่ไอศครีมรสนี้ เพราะว่าเพิ่งซื้อ มันกินล่อเมือง มันเขียนว่าไล่หม่อน แล้วก็เวลาเขายำไปมันจะถึก บักนาวแล้วก็มีเกล็ดเหมือนเกล็ดน้ำตาลนะ พี่เพิ่นมาทายซิว่าพี่ทำอะไรอยู่จักเล็บสิทายถึกเนาะบ่ได้อยู่เฮือนเดียวกันเลยบางเถอะ พี่กำลังปลูกผักอยู่ห้อยปลูกยังไหวแท้ว่าซั่น พี่ปลูกอยู่หลังบ้านเหมือนเธอแหละปลูกใส่กล่อง โอ้ยปลูกไว้แท้มันยังหนาวอยู่วันไหนมันจะหิมะตกลงมามันจะขึ้นให้เราไหมล่ะพี่วะ เพิ่นปลูกหลายอย่างแต่ว่าเป็นผักไทยผักบุ้ง กะเพรา อิหยังแหน่เพิ่นละไล่อยู่มื้อเช้านี่ทั้งคุยกันทั้งบ่ได้นอนสมองบ่ได้ยินหยัง Vad ska du äta middag?
Ja.
Bunna bönor?
Ja, men ja, jag kan riktigt.
Igår vad du äta?
Åh, stekt potatis,
Korv.
korv, ägg.
Mm. Komma ägg idag eller?
Nej, morgon.
Morgon? Nej.
Ja. Kan man säga exakt det. Om före klockan 3.
Mm.
Kanske klockan 2. 2:30.
Vad du får ringa till vem idag? Jag har höra du skratta.
Ja, jag tog ledig.
Mhm.
Tog ju bara ett ägg.
Mm.
En potatis.
Prata om vad jag träffar solen eller?
Ja. Ja. Jo, så jag berätta. Jag träffar dig.
กูเลิกอะดุชา
Röka.
ไป สูบยาไปอาบน้ำไป ถามเพิ่นว่ามื้อแลงสิกินข้าวกับหยัง เพิ่นว่าเพิ่นได้อันซุปถั่วแล้ว กินข้าวกับซุปถั่วกับทอดฮอทดอก ได้ถามว่า เจ้าเว้าอิหยังกับผู้ใดข้อยได้ยินเสียงเจ้าหัวขวัญเจ้าเว้าโทรศัพท์กับไผได้ถาม เว้าโทรศัพท์กับเมียเก่า ถามเขาว่าสิเอาไข่มาให้มื้อนี้แล้วสิเอาไข่มาให้มื้ออื่นมื้ออื่นว่าซั่นเขาว่า เมียเก่าพ่อใหญ่ สิเอาไข่กับมันฝรั่งมาให้มื้ออื่น บาดนี้แต่ว่าเขารู้อยู่ว่าแม่น้อยไปโรงเรียนตอนบ่าย เขาสิต้องเอามาให้ก่อน เพราะว่าพ่อใหญ่ต้องไปรับแม่ใหญ่น้อย เขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ประมาณบ่ายสองก่อนจะได้มีเวลาไปรับแม่ใหญ่น้อยหลังจากนั้น ก็เลยถามว่า มื้อวานก่อนข้อยอั่น พ้อกันกับผัวใหม่เลานั่น ผัวใหม่เลาบอกเลาบ่ถามเลาถามพ่อใหญ่ว่าผัวใหม่ เมียเก่าเจ้าน่ะบอกบ่ว่าพ้อข้อยอยู่ในเมืองเลยว่าจั่งซี้บอกอยู่ว่าซั้นเขาหัวขวัญอยู่เขาบอกว่าพ้อเจ้าย่างข้ามถนนมาพะวอพะวออยู่ว่าซั้นว่า เมื่อไปเยี่ยมป่วย รุ่นพี่ ในเมือง ใกล้ๆกับร้านไทย ก็ได้ย่างข้ามทางไปร้านพม่า สิไปซื้อผักไปเบิ่งว่ามันผักอิหยังมาว่ามื้อวันอังคาร นั่นล่ะ แล้วแน่งวกหน้างวกหลังยืนสิข้ามถนนไปฝั่งทางร้านพม่า กำลังงวกหน้างวกหลัง บ่เห็น พ่อใหญ่ผัวใหม่เมียเก่าพ่อใหญ่นี่นั่งควักวับวับวับอยู่ในรถเอ้า ไผล่ะบัดนี้มายกมือยกไม้ใส่กูหรือใส่ไผบัดเจ้าของยืนอยู่ฝั่งทางตรงกันข้ามกับรถกำลังสิย่างข้ามทางเนาะ แล้วแนมเบิ่งไปทางหลังแนมไปเบิ่งทางหลังก็บ่มีไผยืนมีแต่เฮาผู้เดียวว่าซั่นก็เลยย่างขวมไปตาก็แฮ่งบ่ดีเนาะแนมไปไกล ย่างขวมทางไปแล้วเคาะกระจกป๊อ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 กอยู่ให้เฮาแนมบัดเฮาก็เลยแนม ก็เลยส่องลงไปอ้าวอีตานี่ว่าซั่นผัวใหม่เมียเก่าพ่อใหญ่นี่ตัวนี่ว่าซั่นก็เลยว่าเธอมาอีหยังว่าเธอคุ้มเปิดหน้าต่างรถให้เฮาให้เฮาเปิดประตูฝั่งทางข้ามคุยเจ้ามาหยังไสล่ะเมียเจ้าไปไสว่าซั่นไปตัดผมว่าซั่นว่าประจำละเดือนหนึ่งก็ตัดเพราะว่า แม่ใหญ่อั่นเมียเก่าพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่เมียเก่าพ่อใหญ่เฮานี่ล่ะ แล้วตัดผมซอยสั้นเนาะเป็นคล้ายๆอั่นผมซอยสั้นเลยจั่งซี้นะใช้ปัตตาเลี่ยนตัดจั่งซี้แต่เลาสิต้องไปตัดอาทิตย์ไปตัดเดือนละเทื่อแล้วก็เฮ็ดสีผมพร้อมทุกเดือน ก็เลยเว้าแซวใส่กันกับผัวใหม่เพิ่นว่า อั่นตัดตลอดเฮ็ดตลอดเลยเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดผมเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดผมถามยามใดก็ไปเฮ็ดผม เธอคือบ่ตัดให้เมียเธอโลดว่าซั่น เพิ่นโอ้ยฉันขี้คร้านบอกเอาโลดตัดโลด <laughs> แง่เพิ่นว่า อันนี้ก็เลยว่า แล้วเจ้าคือเอารถเรามาหับเจ้าคือบ่เอารถเจ้ามาว่าซั่นโอ้ฉันเอารถแล้วเขาขับมาแต่ว่าฉันบ่ได้เอารถฉันขับมาบัดนี้แล้วถามว่าเธอมาหยัง ฉันเอาไข่มาส่งหมู่อยู่ไสหมู่เธอว่าซั่น เพิ่นเลยซี้ใส่ทางแม่น้อยมาทางแม่น้อยข้ามทางมา เพิ่นเลยว่าหมู่เพิ่นอยู่เทิงๆหั่นน่ะพักอยู่เทิงๆร้านอาหารไทยหั่นล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นเลยว่าเออฝากสวัสดีเมียเจ้าแหน่เด้อข้อยสิฟ้าวเข้าไปในร้านพม่าไปหาเบิ่งผักว่าซั่นก็เลยได้แยกกัน มื้อนี้นั่งกินกาแฟก็ได้ถามว่าข้อยได้ยินเสียงเจ้าเว้าโทรศัพท์เจ้าเว้ากับไผว่าซั่น เพิ่นเลยว่าข้อยโทรไปหาเมียเก่าข้อยเรื่องไข่กับอัน เรื่องมันฝรั่งแม่น้อยเลยถามเพิ่นเมื่อกี้แล้วว่า ผัวใหม่เลาได้บ่ได้บอกว่าข้อยพ้อกันอยู่ว่าซั่นเขาบอกอยู่ว่าซั่นเขาบอกเบิดแหละก็เลยได้เว้ากันก็เลยได้หัวขวัญว่าซั่นอ๋อเออเลยว่า คือกัน ผัวใหม่เมียเก่าเมียเก่า ผัวใหม่ <laughs> ทั้งสี่คนล่ะแม่ใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่แล้วก็เมียเก่าเลากับผัวใหม่ถูกสนิทกัน กินไข่ก็แม่นกินไข่ฟาร์มเพิ่นหั้นล่ะมันฝรั่งก็แม่นของสวนเพิ่นหั้นล่ะ มาส่งให้กันกินซุอาทิตย์ เมียเก่าพ่อใหญ่นี่ เคยถูกลอตเตอรี่ของสวีเดนล้านหนึ่งนะคะ Vi vann i Bingolotto 1 million eller 2 million?
Två.
Två. Men måste gå till Göteborg för vanna någon gång någonting mer eller hur?
Hade vi gått till Göteborg?
อืม ว่ามันล้านหนึ่งได้2 ล้านสวีเดนเมียเก่าเราน่ะ ซื้อลอตเตอรี่มาบ่แม่นลอตเตอรี่ซื้อบิงโกลอตโต้มาเล่นในโทรทัศน์รายการทีวีบาดนี้ เขาจับขึ้นมาแล้วได้โชคดีเป็นเบอร์เป็นของเมียเก่าเรา เมียเก่าเราเลยก็ต้องไปเยตาบอยเป็นทางตอนใต้ของสวีเดน
Sören, Vivi,
เออ
Rädda, Madde.
เออพ่อใหญ่ว่าเมียเก่าเลาแล้วก็ผัวใหม่แล้วก็หลานเลาหลานที่เกิดจากลูกสาวหั้นนะลูกที่เกิดกับนำพ่อใหญ่นี่เพิ่นเอาหลานไปนำหลานชายหลานสาว ไปทางตอนใต้ของสวีเดนไปทางเยตาบอยหรือว่ากอตเทนเบิร์กที่เอิ้นน่ะนะ ทางตอนใต้ของสวีเดน แล้วก็ไปในรายการทีวี แล้วก็ไปจับสลากไปแข่งใหม่แบบได้รางวัลนั่นแหละ แต่ว่าสิมีการจกฉลากแล้วก็ลุ้นว่าสิได้หลายกว่าเก่าหรือสิได้น้อยกว่าเก่าหยังจั่งซี้นะ ปรากฏว่าเพิ่นได้2 ล้าน ได้2 ล้านสวีเดน
Det snurra av hjul.
อ๋อ
Det är mycket olika.
เออ Jag har berättat nu.
Ja, det ska snurra
เออ
en kam 2 mil.
เออพ่อใหญ่ว่ามันสิเป็นนั่น
En för Sören, en för Vivi.
เออ มันสิเป็นคือจั่งอันเขาปาเป้าหั่นนะหมุนมันก็สิมีหมายเลขว่า50,000 100,000 300,000
This long time ago.
เออ 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านจั่งซี้นะบาดนี้ เมียเก่าเลากับพ่อใหญ่ใหม่แล้วก็หลานเลาอีกสองคนหลานแม่ใหญ่วีวีหลานที่เกิดจากนำพ่อใหญ่นี่ล่ะก็เลยไปไปแล้วบาดค่ะเขาก็ถ่ายทอดในโทรทัศน์พร้อมแน่บาดเขาก็ให้หมุนบัดนี้ให้หมุนให้หมุนแล้วบาดมันสิซี้ลูกศรมันสิซี้ใส่เท่าใดเราก็สิได้เท่านั้น ปรากฏว่าดวงดีได้2 ล้าน ได้2 ล้านสวีเดนเพิ่นก็แบ่งกัน อันแม่ใหญ่วีอันแม่ใหญ่เก่านี่ก็ได้ล้านหนึ่งเพิ่นก็ให้ผัวใหม่เพิ่นล้านหนึ่งเพราะว่าฝรั่งเขาแฟร์ๆนะ50-50เนาะเขาก็เลยได้ผู้ละล้านผู้ละล้านแต่ว่าก็โดนแฮงแล้วพ่อใหญ่ว่ามันโดนแล้วหลายโอ้ยนานหลายปีแล้วนานจนลืมแล้วว่าซั่นแต่ว่าบาดนี้ มาปีนี้หลานสาวพ่อใหญ่ได้บิงโกลอตโตในรายการทีวีอันเดียวกันกับเมียเก่าเลานี่ล่ะแต่ว่าหันได้บ่ได้หลายดอกเขาจกสลากขึ้นมาแบบเดียวกันนี่ล่ะแล้วอันได้รางวัลอัน pocket money นั่น50,000โครนได้เงินสดนั่น50,000โครนแล้วก็ได้ให้เลือกไปเที่ยว ให้ไปเที่ยวมันสิมีประเทศให้เราเลือกแล้วก็มีเขาจ่ายให้หมดค่าโรงแรมค่ากินค่าใช้ค่าอิหยังต่างๆ แล้วก็มี pocket money อีก50,000เงินสดนั่นสำหรับเจ้าสิไปซื้อของหรือหยังหั้นนะและเจ้าสามารถเอาลูกไปนำได้คนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละแม่น้อยจำบ่ได้ก็พอดีกับที่ว่ามื้อไปเผาพี่อ้ายเลานะมื้อไปเผาพี่อ้ายเลาบางเดือนที่แล้วหลานสาวเลาอยู่ทางตอนใต้มาเผาบ่ได้เพราะว่าไปเที่ยวกับลูกก็เลยมีแต่ผัวกับแม่เฒ่า มาจากทางตอนใต้มาเผาญาติพี่น้องทางพี่ เพราะว่าหลานสาวกับเหลนไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่ามันถูกตั๋วลอตเตอรี่แล้วมันบ่ไปก็เสียดายบ่ล่ะมันได้จองมันก็เลยอยู่ในช่วงที่เผาเขาก็ไปเที่ยวแล้วเนาะเพราะว่ามันได้จองหยังเบิดแล้วก็มีแต่ผัวกับแม่มามีแต่ผัวกับแม่มาเผามาเผาอันมาเผาน้าเออต้องเอิ้นน้าสิเพราะว่าทางนั้นเขาเป็นโรลัน
Ja.
Ellen den första andra เออหนูอะไรฮู
Ja.
อ๋อ มาเผาป้า เพราะว่าครอบครัวพ่อใหญ่นี่ มีเอื้อยคนแรกแล้วก็มีอ้ายคนที่สองที่อยู่ อันทางตอนใต้อันเยตาบอยที่ตายไปแล้ว แล้วก็มาเป็น พ่อใหญ่เอ้ยเออแล้วมาเป็นพ่อใหญ่แล้วก็น้องชายพ่อใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกัน แม่นล่ะ เพิ่นมีลูกสาวคนแรกแล้วก็ลูกชายสามคนย่านะแม่ของพ่อใหญ่ ถูกแล้ว Jag pratar om Öno Dator har one liten från Bingolotto också.
Ja.
บอกเพิ่นว่าข่อยบอกเขาฟังว่า หลานเจ้าก็ถือบิงโกลอตโต้คือกัน
She win resa. 50 000.
อืม
Plus
50,000
15 000 in citation. 50 000
อืม
Resa.
อืม
Ja, en 15 000 money she can have
อ๋อ
shopping something.
หาอัน
Kontant.
เออ
15 000.
แม่น้อยเว้าผิดพ่อใหญ่ว่าอัน
Till kalla resekassa.
ได้ไปประมาณอันได้เงินต้นทุนไปเที่ยว50,000โครนสวีเดนแล้วก็มีเงินให้สำหรับไปซื้อของซื้อหยังอีก15,000โครนสวีเดนแม่น้อยเว้าซับกันเพิ่นมาบอกเมื่อกี้นี่ก็เว้าสู่กันฟังเนาะเรื่องราวของครอบครัวเล็กๆน้อยๆ มื้อแลงเราก็มีแนวกินแล้วแม่น้อยก็จักสิกินหยังมื้อแลงคันบ่ซั้นก็สิกินแนวเก่าแล้วจ้ะช่วงนี้ กำลัง บ่าย 3บ่าย 4เอาแค่นี้ซะก่อนจ้ะบอกเล่าเบิ่งเรื่องเล่ากันไปเนาะ ดีใจแล้วละบีบีมันเสร็จหยังแล้วหมดสุอย่างสุแนวแล้วแม่ก็หมดโลงหมดนั่นหมดสุอย่างสุแนวแล้วคือกันจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ